เราใช้ทั้งหมดนะครับ 6 คิวนะฮะ ใช้ทั้งหมด 6 คิวนะครับ 15 หลุม ความหนานะครับ อย่างที่บอกนะครับ ความหนาของเราก็ 30 กว้าง อย่าให้โดนผังนั่น ลดแล้วนั่น
ไปลง ไปลง ไป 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 ไปให้ละ ไปให้ละ
ลดไปแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ เมตร 20 คูณเมตร 20 นะครับ หนา 30 นะครับ อันนี้คือมาตรฐานนะครับ ความแข็งแรงของฐานรากนะครับ ของโครงการเรานะครับ ชโนทัยโฮม ชโนทัยโฮม 1 นะครับ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่นะครับ ตามสเต็ปงาน ขั้นตอนเหมือนกับที่เราวางแผนไว้นะครับ นี่ไอ้มด มาเคลียร์หลุมนี้ก่อนเลยเนี่ย กลุ่มนี้ลงก่อน เคลียร์ไปฝั่งปุ้นเด้อ ขยับไปฝั่งตั๋วปุ้นนะ ตั้งนี่สูง นี่หลุมเนี่ย เดี๋ยวมันจะแข็งก่อนนะ มันเป็นปูนที่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับขั้นตอนการเทฟุตติ้งนะครับ อันนี้เป็นปูนมาตรฐานนะครับ 240 นะครับ ความแข็งแรงนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ส่วนตรงนี้เทรถคันแรกนะครับ ตอนนี้ก็แข็งแรงไปแล้วนะครับ นี่ โครงการชโนทัยโฮม 1 นะครับ รับประกันบ้านคุณภาพนะครับ บ้านคุณภาพนะครับ สังเกตดูเหล็กนะครับ นี่เหล็ก เรามัดระยะเหล็กนะครับ 15 คูณ 15 นะครับ เสาของเราก็เวลาเทเสาเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ที่หน้า 20 คูณ 20 นะครับ